นี่แครอทค่ะทุกคนก็มามาแพ็คนึงก็เอารสต้มยำแล้วกันน้องเสี่ยวก็จะได้กินพอมาจากมาเพชรเนาะแล้วก็ขนมนมเนยนะคะ มาให้น้อง TL เพราะว่าวันน่าจะอยากกินขนมนะคะก็ได้ยินข้าวก็มาเยี่ยมมายามกันเนาะก็ได้ห้อยไว้นะคะ ตรงนี้แหละทุกคน ก็ขอแก้ข่าวประมาณนี้นะคะน้องซีนุ่นยังไม่ติดโควิดเนาะก็สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุภูสุคนเอไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องสีนุ่นอยู่ที่บ้านนะคะ แต่คลิปนี้น้องสีนุ่นนี่จะเอ่อเอาอัน เอ่อขนมนมเนยเนาะแบบว่าของเพราะว่าได้ข่าวว่าไอ้นี่อ่ะเพิ่นติดโควิดนะคะน้องสีนุ่นก็ได้ไปเม้นแล้วก็เอ่อเห็นมีแล้วก็มีน้องรักคุณแม่นะคะ พี่เพนเมื่อติดโควิด เดี๋ยวเราจะเอาของเนาะซื้อเพราะว่าน้องสีนุ่นรู้เลยว่าคนติดโควิดนะแบบมันออกไปใส่บอะไรนะเพราะว่าเพื่อนอยู่มอก็ติดก็ได้ส่งข้าวส่งน้ำส่งนมก็เลยแบบ เออเราก็เลยพอดีน้องสีนุ่นนะมากลับมาจากโคกหนองนาแล้วกำลังจะกลับขอนแก่นก็พอดีก็แวะเอาเอ่อข้าวสารอาหารแห้งนะคะ <laughs> ก็ว่าได้เนาะก็แวะไปห้อยไว้หน้าหัวไอ้นี่เนาะเดี๋ยวก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเอ่อ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้พี่เพนด้วยเนาะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝากตอนนี้เด็กกำลังจะไปเออโคกหนองนาไอ้นี่ก็แล้วจังไปให้พี่เพนเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะทุกคน ก็ของของเราก็หลายคนอาจจะเห็นเป็นต้นคลิปเนาะก็ต้องใส่แมสสองชั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดินทางกลับขอนแก่นด้วยน้องสีนุ่นกันนะนี่ก็จะไปขอนแก่น แต่ก่อนมาก็ตรวจแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปถึงมอก็คงได้ตรวจโควิดอีกนะคะ เดี๋ยวตรวจบ่อยๆแง่หูเข้าไปนะคะหูดังนะคะ ก็มีมาม่าหนึ่งลังเนาะมีขนมให้น้อง TL มีนมให้พร้อมนะคะ แล้วก็เอ่อ มีนมมีขนมมีมาม่านะคะวันนี้ก็น่าจะกินได้อีกหลายมื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนนี้กำลังเดินทางค่ะทุกคน บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้มื้อนี้ โอ้ยชิปปี้ มีแครอทค่ะทุกคนก็มามาแพ็คนึงก็เอารสต้มยำแล้วกันน้องเที่ยวก็จะได้กินพอมันต้องมาเผ็ดเนาะแล้วก็ขนมนมเนยนะคะมาให้น้อง TL เพราะว่าเพิ่นน่าจะอยากกินขนมนะคะก็ได้ยินข้าวก็มาเยี่ยมมายามกันเนาะก็ได้ห้อยไว้นะคะ ตรงนี้แหละทุกคน เพราะว่ามันก็เข้าไม่ได้เนาะ โอเคนะคะค่ะที่เมื่อก่อนแก้นก็เลยได้ว่าติดโควิดกักตัวนุ่นก็เลยเอานี่มาไว้ให้ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็หามองไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยว ไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันก็
บ๊ายบาย TL ห้องเธอน้องเนี่ย
ที แอล บ๊ายบาย
จ้า ดีแล้วเร็วๆเด้อ
ก็นี่ค่ะ
ไป
ก็อยู่ห่างจากคนยุคโควิดแบบนี้เนาะค่ะ เป็นห่วงน้องนะคะ ก็ขอให้น้องไม่ติดเนาะช่วงนี้น้องเที่ยวกับนี้กะกักตัวกับพี่ปินเนาะแบบว่าเสี่ยงสูงเพราะพี่นิพนธ์ติดก็ขอให้แบบพี่นิพนธ์หายไปไวแล้วก็ขอให้พี่ปิ่นน้องเดียวนี่ขอให้ไม่ติดเนาะแบบว่าภูมิแข็งแรงมากอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวไปหาพี่เพนต่อกันค่ะทุกคนก่อนจะกลับขอนแก่นค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะน้องซุนก็เดี๋ยวขอตัวเออเดี๋ยวไปหาพี่เพนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับขอนแก่นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะก็ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็โควิดแบบติดง่ายมากๆน้องซุนกับตรวจเฮียหูดังดูคือกันแต่บริหารเนาะก็ขอแก้ข่าวนิดนึงเนาะมี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าน้องซุนติดโควิดหรือเปล่า ที่เห็นแบบไปเมนของพี่นี้เนาะพี่นี้บอกว่าน้องนุ่นติดโควิด แต่ว่าพี่นี้นะอ่านผิดนะคะน้องสีนุ่นนะไปเมนว่าเพื่อนสีนุ่นนะติดโควิด แล้วแบบหายแล้วไอหนักมากพี่นี้แบบเพื่อนอ่านผิดนะนะทุกคนก็ขอแก้ข่าวประมาณนี้นะคะน้องนุ่นยังไม่ติดโควิดเนาะก็เดี๋ยวไปไปกันต่อค่ะทุกคน ลำดวนก็ไปด้วยกันนะคะ ไปหาน้อง ที แอล ด้วยกันนะคะทุกคน ลำดวนก็ได้นะคะ อยากไปนำทุกที่นะคะ ลำดวน นี่ลำดวนนอกนี้ก็คุณแม่ไปตลาดนะคะบรรยากาศตลาดบ้านหนองพอกเราก็รู้สึกว่าจะเงียบเหงามากนะคะทุกคนนี่ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะมาขายของข้างหน้าแล้วก็ เงียบนะคะ ปกติก็จะต้องอันนั้นกว่านี้ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะเราก็ไปแต่เช้า บรรยากาศตลาดพอดีแม่มาแวะอันซื้อน้ำกินอยู่ตลาดเนาะกะเงียบเหงามากอย่างที่ เอฟ ซี ได้เห็นไปนะ ก็นี่ค่ะบรรยากาศเอ่อตลาดของเราก็จะเป็นประมาณนี้เงียบเหงามากๆนะคะ หลายคนก็ต้องกักตัวเนาะอยู่บ้านหนองพอกหลายคนติดโควิดจังซี่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะซูนกะเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งกายและใจเนาะกะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปพี่เพนต่อเนาะเดี๋ยวไปพี่เพนต่อก็ได้ออกของห้อยไว้น่าจะคือกันนะคะ กับเหมือนกันเลยก็ไว้ให้เป็นน้องรักคุณแม่นะคะ ทุกคน
เธอป่วยนะก็เลยเอาเสบียงมาส่งเธอ เอาโปงไว้นี่นะ ส้มเราไปส่งน้องนุ่นเลยกันหากมาแต่บ้าน
นี่ค่ะ
จ้าดีหายเร็วๆเด้อ ขึ้นฮอดอยู่หันอดเอา
กี่วันแล้วพี่เพนจักมื้อแล้ว
ไม่เจ็ดมื้อหกมื้อนี่
โอ้ที่เศร้าละสัน
จะได้กระดีดีละละมาเป็นอย่างดอก ไปแล้วนะลูกแต่มีขึ้นรถขึ้นรถเป็นเดียวอาทิตย์มีขนมด้วยนะลูกเด้อ
เออรับทีมใหญ่ล่ะ